สวัสดีครับ ครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ ปิ๊กมาแหมแล้ว มาดูกับข้าวเฮานี้เนาะ นี้จะมาจวนทอกับข้าวแหมแล้วครับผม มาครับ ครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ เมนูวันหยุดวันนี้ คั่วบะเขือครับ สุขใดไหนจะเท่ากับข้าวที่เฮามัก อันนี้ใช้หมอหอยจีนนะครับ ชอบหมอหอยนกก็ได้ มันแรง แล้วก็บะเขือ 10 บาท บะถั่ว 10 บาท หมอหอย 10 บาท หมอหอยนี่ก็ควักไส้ออก ผ่าเกิ่งแก่นแล้วก็ซอยเป็นติ่นเป็นก้อมไว้ให้พอดี นี่จะคั่วบะเขือใส่หมูสามชั้นครับ หมูสามชั้นวันนี้ 50 บาท แล้วก็ น้ำพริกแกง สูตรพื้นฐานสูตรหนึ่งนะครับ ประเดี๋ยววางลิงก์ให้หน่อย นี่เขาจะคั่วบะเขือครับ อันดับแรกเราจะมา คั่วน้ำพริกแกงเขาก่อน ใส่น้ำมันไปหน่อย คั่วพริกแกงนะครับ คั่วบะเขือนี่ มันต้องพริก หอมๆนะครับ คั่วแกงให้มันหอมๆ คั่วพริกแกงหอมๆเป็นหลัก วันนี้ถ้าจะได้ ขัดกระทะละ ว่าจะขัดหลายวันละอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ถ้าจะได้ขัดกระทะเหตุกรรม เราจะคั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ พริกแกงเริ่มหอมแล้วก็มันจะเริ่มติดกระทะแล้วครับ ละมาได้เลย ละนี่มีไหม้แน่นอน รับมารับอยู่ที่นี่ละ ตามไปด้วยหมูสามชั้น หมูสามชั้นไปแล้ว เร่งเป็นไฟกลางเลยครับ เพราะน้ำมันหมูสามชั้นจะเริ่มออกเนาะมันช่วยได้ มันเริ่มร่วนๆแล้ว เราก็ติดกระทะได้แล้วเพราะน้ำมันหมูจะออกมา เสร็จแล้วเราจะตามไปด้วย น้ำล้างครก ใส่น้ำล้างครกแล้วเร่ง ไฟแรงเลยไฟแรงไฟแรง ทีนี้ ผักของเราครับ คั่วบะเขือบะถั่ว เปิ้นก็แปลกนะเปิ้นฮ้องคั่วบะเขือบะถั่วเนาะมีบะเขือบะถั่วแล้วก็บะฮ้อย ปกติก็หั่นใส่กันครบ3อย่างนี่นะ ที่ยังมาฮ้องคั่วบะเขือบะถั่วบะฮ้อยตัวเอง เอาคลุกเคล้าสูตรมันค่อยกันดี เสร็จแล้ว เติมน้ำนำความร้อน ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ คนให้น้อย นี้เราก็จะปิดฝานะครับ อ่อมผักของเราให้มันยุบนะครับ ให้มันยุบเปื่อยดีเนาะ อบสักกำพอมันเริ่มเดือดแล้วก็ คนช่วยมันกำเนาะ ให้มันยอกบ่อยขึ้น แล้วมันจะได้เปื่อย ทั่วๆกัน นี่แหละครับเมนูวันหยุดนี้ ผักมันจะเริ่มยอบละ พวกบะเขือบะถั่วนี่มันต้องเปื่อยๆนะครับ แล้วก็บางคนใส่มาห้วยแล้ว กลัวขมกลัวขมก็ไม่ต้องโกนนักครับ แต่ผมบักกลัวเรื่องขมอยู่แล้ว ของโปรด อบไว้อีกสัก2 นาที เดือดแล้วเดือดแล้ว ผักสุกระดับหนึ่งแล้วครับ ใส่ผักหวานเลย โอเคครับ คั่วบะเขือบะถั่วนะครับ ใส่บะฮ้อยจีนวันนี้เนาะ เมนูวันหยุดครับ ของผมวันนี้นะครับ ครัวพ่อบ้านแนวๆ ประมาณนี้เราก็ปิดแก๊สละ ผักมันเปื่อยสุกแล้ว ควบไว้สักกำ แล้วเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟ แล้วก็ อ่อยหน้าด้วยหอมป้อมต้นหอมเนาะ กินกับกระเทียม กับหอมแดงนะครับ สุดยอดเมนูวันหยุดวันนี้ครับผม คั่วบะเขือบะถั่วครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.